เดี๋ยวนะ ถ้ามดไม่มีหู แล้วมันฟังเสียงได้ยังไง คำตอบคือ มันฟังจากเข่า ใช่ครับ เข่าจริง ๆ
มดไม่มีหู แต่มันฟังเสียงได้จากแรงสั่นสะเทือนที่เดินผ่านพื้น แล้วมันรับสัญญาณยังไงนะหรอ ผ่านอวัยวะพิเศษที่อยู่ตรงข้อต่อขาหรือเข่านั่นเอง
ลองนึกภาพ เพื่อนคุณตะโกนอยู่ห่างๆ มดไม่ได้ยินจากเสียง แต่จากแรงสะเทือนที่ส่งผ่านพื้นไปถึงขามัน มันไม่ต้องใช้หู เพราะโลกของมันคือโลกของแรงสั่น
มดคือเจ้าแห่งการฟังผ่านพื้นดิน ไม่มีหู แต่วิวัฒนาการให้ขากลายเป็นหูแทน แล้วคุณล่ะ ถ้ามีอวัยวะไหนในร่างกายที่ฟังเสียงได้แทนหู คุณอยากให้เป็นตรงไหน
ถ้าคุณต้องฟังเสียงผ่านเข่าแบบมด คุณว่ามันจะสะโดบหรือเวียนหัวกันแน่ คอมเมนต์คำตอบขำๆกันหน่อย
กดติดตามไว้ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีก
เก็บไว้เล่ากว่าทุกเรื่องที่อยากรู้มาไว้ในหูคุณ